เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ ผมสิริศักดิ์ ลิมปนาพงเทพนะครับ หรือว่าบอลนะครับ จากทาง Deva Natural นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำการ์ดจอสำหรับการเล่นเกมนะฮะ นั่นก็คือ geforce GTX โดยที่เป็นซีรีส์ล่าสุดนั่นก็คือ 700 ซีรีส์นั่นเองนะครับ จากทาง leadtek ที่ทาง Deva Natural เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะฮะ จากที่ทาง Deva Natural ได้จัดงาน International GPU Day 2013 ไปวันที่ 15 ตุลาคมปี 2013 นะครับ ที่สยามพารากอน ในงานวันนั้นทาง Deva Natural ได้มีการเปิดตัวการ์ดจอสำหรับการเล่นเกมเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอ Leadtek WinFast นะครับ ในซีรีส์ 700 ซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับตัวจริงของเหล่าการ์ดจอ 700 ซีรีส์ ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ geforce GTX 760 OC Dual Fan GeForce GTX 770 OC Dual Fan และ GeForce GTX 780 OC Triple Fan นะครับ ตัวแรกนะครับเราจะมาดูกันที่น้องเล็กสุดของตระกูล 700 ซีรีส์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ geforce GTX 760 OC Dual Fan ตัวนี้นะฮะ สำหรับ geforce GTX 760 OC Dual Fan ของทาง leadtek นี้จุดเด่นที่แตกต่างจากการ์ดจากค่ายอื่นๆนะฮะก็คือความเย็น และความเงียบ ด้วยความเย็นของระบบระบายความร้อนแบบ Dual Fan ตัวนี้ อนุญาตให้ leadtek สามารถทำการ Overclock สัญญาณนาฬิกาของตัว GPU ขึ้นไปได้ มากกว่าตัว GPU ที่มาจาก Reference Card จากทาง NVIDIA เองนะครับทำให้มีความเร็วมากกว่า โดยตัวการ์ดนั้นมาพร้อมกับแรม ขนาด2 GB นะครับ GTX 760 OC Dual Fan เนี้ยเหมาะสำหรับผู้เล่นเกมที่ต้องการเล่นเกมที่ไม่ได้ปรับความละเอียดสูงมากนัก หรือว่าใช้จอภาพที่ความละเอียดเพียง 1080p นะครับ ก็จะเหมาะสมกับผู้ที่มีงบประมาณระดับกลางๆ เช่นประมาณ 6-7,000 บาทนะฮะ GeForce GTX 770 OC Dual Fan มีจุดเด่นอยู่ที่ตัวซิงค์ ระบายความร้อนที่เย็นและเงียบ เหมือนกับตัว 760 นะครับ โดยที่เป็นระบบ Dual Fan เหมือนกัน จะแตกต่างกันตรงที่ตัว 770 นั้นมีความเร็วมากกว่า จึงใช้พัดลมที่มีขนาดใหญ่กว่า โดยที่ GTX 770 OC Dual Fan นี้ มีความเร็วของสัญญาณนาฬิกาของตัว GPU สูงกว่า GTX 770 จากยี่ห้ออื่นๆ เช่นกันนะฮะ สำหรับ GeForce GTX 770 ตัวนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะ ซื้อตัวที่เป็นแรม 2 GB สำหรับขนาดหน้าจอที่อาจจะเล่นที่ความละเอียดเพียง 1080p หรือ 1920x1080 นะฮะ หรือว่าขนาดแรม 4 GB สำหรับขนาดหน้าจอ 1440p นะครับ หรือ 2560x1440 นะครับ เพราะว่าแรมมากกว่าจะสามารถรองรับความละเอียดที่สูงกว่าของหน้าจอได้นะฮะ ตามมาด้วยตัวสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้ นั่นก็คือ geforce GTX 780 OC Triple Fan คราวนี้มาในแบบ Triple Fan เพราะว่าตัวชิป GPU ที่เป็นรุ่น 780 นี้จะมีความแรงมากกว่าตัว 760 หรือว่า 770 พอสมควรเลยทีเดียวทำให้ต้องการระบบระบายความร้อนแบบ Triple Fan หรือแบบ 3 พัดลมที่ทุกท่านได้เห็นตามนี้นะครับสำหรับ geforce GTX 780 OC Triple Fan นั้น เช่นเคยครับ มากับความเย็นและเงียบทำให้สามารถเพิ่มสัญญาณนาฬิกาของตัว GPU ได้แรงกว่า 780 จากยี่ห้ออื่นๆ ตัว 780 GTX นี้มาพร้อมกับแรมขนาด 3 GB นะครับ รองรับความละเอียดสูงๆ ได้เป็นอย่างดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้ที่บริษัทเดวาเนเชอรัลนะครับ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในเทปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ